พี่ปูจะมาชง 3 อย่างนี้ผสมกันนะคะ มีคอลลาเจน Truvivity และ Probiotic W เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ แก้วนี้นะคะก็คือมีส่วนผสมของคอลลาเจน Truvivity แล้วก็ Probiotic W นะคะ ผสมอยู่ในแก้วนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมกันเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ เป็นรสผลไม้นะคะ หอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ สามารถดื่มได้เป็นประจำเลยนะคะ ไม่เบื่อแน่นอนค่ะ สำหรับข้อมูลของคอลลาเจน Truvivity และ Probiotic W พี่ปูแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลย และถ้าหากว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของพี่ปูไว้นะคะ แล้วเราพบกันอีกในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย